อย่างลือไทยลัว
นี่ลวก
เจ้า อ๋อ ลัวไอ้หนอเจ้า
แต่ทั้งแถวสกาดใต้จะมีนักเจ้า
อันนี้เป็นห้องสกัดอย่างเจ้า
นี่บ้านภูกอกทางบนก็คือสกาดกลาง เลยไปของกับบ้านสกาดเหนือ
อ๋อ อ๋อมีหลายหมู่บ้านเนาะ
สี่หมู่บ้านเจ้า
เขาขึ้นไปหำไก่ก็สกาดเหนือนี่ตึกสกาดเหนือก็เจ้า
สกาดเหนือได้สมัครจะบ่มีคนดองเมี่ยงละ
มี มี มีแต่ลือเกลือแวนจูมาดอก
อันนี้เป็นอู้อย่างไรอ๋อบ้านบ้านบ้านป้ามีขายก็อ่านเมี่ยง
ขายเป็นถัง
เอ้าเราไม่ได้ขายย่อยเหรอ
บอก
อ๋อแต่เป็นทางเต็มได้ไปขายเหมือนแบบไม่เอาน่านดอยสกาดแล้วแบบอยากซื้อไปฝากป้าเขาอย่างเงี้ยเจ้าสวัสดีตอนเจ้าเจ้า
อ๋อ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน
อำเภอปัว
เช้านี้เมืองน่านอำเภอปัว
เช้านี้ที่อำเภอปัว
ปัวเจ้าอันนี้อันนี้ในอำเภอในในตัวอำเภอเดี๋ยวเราจะไปอู้ยป้านี่ข้ามถนนเหรอ
อืมนี่มันจอดรถนี่อยู่เนาะ
ปะโท มัดผมให้นะปูนนี่ไปเชียงกลางเนาะ
อืม
ไปดอยมณีพฤกษ์แต่ว่าวันนี้เราไปเตือเดี๋ยวไว้วันต่อไปจะพา เอฟ ซี ไปแอลดอยมณีพฤกษ์วันนี้ไปดอยสกาดก่อนเจ้าจากอำเภอนี่ไปดอยสกาดนี่แหมกี่กิโลนะนี่มีป้อมประมาณ
ประมาณสิบแปดกิโล
ประมาณสิบแปดกิโลเจ้านี่บรรยากาศวันนี้เห็นแดดละหลังจากเห็นแดดมาสองสามวันแต่อากาศเย็นเนาะ
อืม
ไข่มานานช่วงนี้ก็เตรียมเสื้อผ้าแขนยาวชุดยาวมาหน่อยนึงไม่หนาวมากแต่อากาศเย็นค่ะแต่ถ้าใครชอบเย็นก็เย็นสบายกำลังดีนอนกลางคืนเปิดแอร์ก็ได้เนาะเมื่อคืนนอนที่อูแก้วเจ้าอูแก้วรีสอร์ทพร้อมอาหารเช้าเดี๋ยวเราไปเสาะกินกาแฟบนดอยสกาดกันเจ้าโก้เส้นทางไปบ้านดอยสกาดเนาะ
ใช่ ได้
แยกเข้ามา
สิบห้ากิโล
สิบสี่กิโลสิบห้ากิโลเจ้าตั้งดอยสกาดเห็นดอยจิกปุ๊กจิกปิ๊กพุ่นเนาะดอยงามเจ้าโอ้มีอันช่วงนี้บ้านตั้งเหนือเฮาเพิ่นก็จะมีผ้าป่ากฐินเนาะเห็นเป็นตรงที่ข้างๆจะอีนี่เพิ่นห้องว่าจะมีงานบุญเจาะข้างบ้านจะอีนี่นะทางเหนือเฮานี่นะงานบุญกฐินผ้าป่าเจ้าช่วงนี้หน้าหนาวหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเข้าแล้วน้ำเพิ่นก็จะห้องว่าตานเข้าใหม่เนาะลุงเนาะช่วงนี้อากาศก็กำลังดีเจ้าต้อนรับลมหนาวนี่โอ้ตั้งนี้เป็นยังไม่ได้เกี่ยวข้าวแต่รถน่ะลุง
ยัง
นี่พอเริ่มเข้าสู่ดอยขึ้นมาอากาศก็ดีดีเจ้าเขียว
ตีก็เกี่ยวแล้วตีก็ยังไม่ได้เกี่ยวเจอ
อาตีเกี่ยวเข้าแล้วก็เกี่ยวเดี๋ยวมี เอฟ ซี ยังไม่มองไหนตอนนี้เราขึ้นมา เก้าโมงเนาะเจ้า เก้าโมงเกินสิบโมงอันนี้เกี่ยวข้าวแล้ว
เนี่ยเกี่ยว
แม่ช่วยเกี่ยวข้าวเนี่ยนี่กะ
เนี่ยใจเดินตามมอเกี่ยวข้าวเกี่ยวนี่
ร้อยเมตร
เออ
เลี้ยวซ้าย
ก่อนเข้ามาก็จะมีโอ้ลูกพี่ ลงดอยมาสะจน ตอนนี้เส้นทางดอยสกาด อากาศไทยเย็นแต่เนาะถือว่าอากาศดีๆทุกคน อันนี้ยังมาถึงดอยสกาดแต่โอ้ขายอย่างนี้
ของผ้า
ของพระพระนี่ก็คือมีดนะเจ้า
อืม
นี่ขายอย่างนี้
เลี้ยวซ้าย
เอาจะได้นี่
เอาจะได้ เลี้ยวซ้ายอีกว่า เอาไปตามเนี่ยกัน
ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร
ดอยสกาดนี่มันจะขึ้นจื่อเรื่องใบชา ใบชาในที่นี่หมายถึงใบชาเมี่ยงเนาะลุงเนาะ เมี่ยงอ่าเมี่ยงที่เป็นอมเนี่ย เมื่อ จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ก็มี คนถ้ามาน่านเนี่ยมีการมีงานมีอย่างเนี่ยเปิ้นจะปั้นเมี่ยงเจ้าอม เป็นอาหารต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเจ้า เดี๋ยวเราไปดูเจ้าใบเมี่ยงใบชา เปิ้นมักกันจะได้มั่ววันนี้มีก็เดี๋ยวปา เอฟ ซี ทุกคนไปดู อ่าเปิ้นห้องมาอย่างอาหารว่างเนาะ คนสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นจะ อมเมี่ยงสูบบุหรี่เจ้าตอนนี้เปิ้นบ่เปิ้นบ่นิยมสูบบุหรี่กันละเปิ้นก็จะยังอมเมี่ยงอยู่เจ้า คนแบบ คนเก่าคนแก่เปิ้นก็ยังอมเมี่ยงอยู่เจ้ากินข้าวแล้วเปิ้นจะต้องอมเมี่ยงจะเอาแบบส้มแบบหวานได้หมดเจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันไป ว้าวนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่น่ะเนาะดอยสกาด โอ้ ไป มันก็อีกบรรยากาศหนึ่งที่แตกต่างกับ อ่าสปันเนาะเจ้าบรรยากาศคนละอย่างเจ้า ว้าวมาแอวเจ้า ดอกไม้กำลังงามเลยนี่ก็ตีพัก สกาดเฮาส์อืมหมู่บ้านสวยจังเลย พ่อแม่พี่น้อง อ่าอากาศดีดีเจ้าตังบนนี่นะ เนี่ยก็รถตู้ โอ้สามสี่กัน
เย็น
ห้ากัน ห้างเป็นขายอย่างแม่ ตอนนี้เข้าเข้าในหมู่บ้านแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ เอาเข้าไปก่อนบ่เดี๋ยวประมาณนี้อ๋อ
อืม
อืม นี่สถานที่โอ้นี่แปลงขึ้นมาสูงมากเลย เออ ดอกไม้งามงามเนาะดอกดอกไม้มันออกหน้าแล้งเนาะหน้าหนาว ป่าขับไปเรื่อยๆเจ้า เหนือมีตั้งหลายหมู่บ้าน มีมีมีหลายหมู่ ต้องเอ่ออบตไม่ไปทางซ้ายมันเป็นอะไรอย่างกุสุงานเหรอ
สกัดคอฟฟี่เหรอ
อันนี้สกาดคอฟฟี่อ๋อ
อืมอืม
อ๋อเดี๋ยวเรามากินคอฟฟี่นี่อันนี้นี่สกาดก็จะเป็นโฮมสเตย์เนาะ
เต้ อ่า
เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์เราเข้าไปข้างในแล้วเราวนมากินกาแฟนี่บอก
ได้
ไปจะวนเข้าไปข้างในก่อนเจ้า ไป เอฟ ซี วนเข้าไปแอวในหมู่บ้าน ส่วนมากก็จะเป็นหมู่บ้านแบบ
รายละเอียดโฮมสเตย์
โฮมสเตย์เนาะมีเยอะเยอะ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเจ้าเป็นหมู่บ้านแบบมาชมบรรยากาศมาพักผ่อนเนี่ยสวยจริงอากาศดีเจ้านี่ หนาวหนาวแต่แต่อากาศดีเหมาะเหมาะแก่การมานอนพักเจ้า มาเดินเล่นเอ้าดอกไม้งามงาม
อืม
พี่เจดมาแล้วเหรอ
การเลย
เออก็มากับลูกเปิ่นตอนนั้นแล้วนะกับเจพิม ตั้งจนปีอ้อยเข้ามา อากาศดี
เขาจะบอก
มาพอสตอ อากาศดีจริงๆเหมาะแก่การมานอนพักสักคืนสองคืน <laughs> จะมาเดี๋ยวเขาต้องแวะถามว่าอันติเปิ่นทำเมี่ยงกันอยู่ตัดได้เจ้า อยากมาแอวแวะวันนี้จะมาเป็นซุกี้เมี่ยงเจ้า เอฟ ซี ทุกคน วันนี้เขาจะมาเป็นซุกี้เมี่ยงลุงถ้ามีเจ้าบ้านเปิ่นก็ถามนี่แวะถามจริงเลยว่าเปิ่น อยากไปแอวที่เปิ่นทำเมี่ยงกันอยู่ตรงไหนหมู่บ้านไหน อืม อืม เออเออเออจอดถามเด้อ สวัสดีเจ้า ขอถามจิมเจ้า
ค่ะ
ที่เปิ่นย่าเมี่ยงกันนั่นอยู่ตรงไหนเจ้า
เนี่ยเมี่ยงเหรอคะหนูไม่แน่ใจค่ะแต่เจ้าบ้านเขามีไปตั้งในเรื่อยๆนะคะ
อ๋อไม่ใช่คนที่นี่เหรอคะ
บ่จ้ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ลองเขาลองลองไปถามร้านร้านนี้ก็ได้ค่ะร้านนี้เขาเนี่ยไก่ย่างนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อเจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอ้า เราถามผิดคน เรานึกว่าเป็นคนเมืองเจ้า แต่เปิ้นบอกเปิ้นบ่จ่ายเจ้า อืมร้านไก่ย่าง ถามดู โอ้นี่มีไก่ย่างตุย สวัสดีเจ้า ถามจิมเจ้าในหมู่บ้านนี่ที่เปิ้นย่าเมี่ยงกันนี่ตรงไหนเจ้า
เนี่ยเมี่ยงกัน
เจ้า
อย่ามาซื้อเมี่ยงกะ
เจ้าไม่เอาว่าเปิ้นย่าเมี่ยงเจ้าซื้อเมี่ยงกันที่ไหนเจ้า
อืม
แต่นี่ก็เนี่ยนะแต่ช่วงนี้มันบ่มีเมี่ยง
อ๋อเหรอ
<laughs> เจ้า
เจ้าอ๋อมันต้องมีช่วงไหนเจ้า
มันบ่ได้นั่นเมี่ยงเมี่ยงมันปงบ่งามเนี่ย
อ๋อ
อยู่ไหนเจ้านี่
อยู่น่านอยู่เจียงไฮ้เนี่ยเจ้า
อ๋อ
ก็เลยบ่เคยขึ้นมาก็เลยขึ้นมาแอวเปิ้นบอกว่าในหมู่บ้านนี่เปิ้นก็จะมีเมี่ยงมีย่าเมี่ยงก็เลยมาแอวพอเจ้า
แต่ทั้งแถวสกาดใต้จะมีนักเจ้า
อันนี้เป็นห้องสกัดอย่างเจ้า
นี่บ้านภูกอกทางบนก็คือสกาดกลาง เลยไปของกับบ้านสกาดเหนือ
อ๋อ อ๋อมีหลายหมู่บ้านเนาะ
สี่หมู่บ้านเจ้า
เขาขึ้นไปหำไก่ก็สกัดเหนือนี่ตึกสกัดเหนือก็เจ้า
สกาดเหนือได้ส่วนมากจะบ่มีคนดองเมี่ยงละ
อ๋อ
แต่ทางสกาดใต้เขาจะดองหลายเจ้า
อ๋อสกัดใต้นี่คืออยู่ตรงไหนเจ้า
ตีต้องแยกกันนะที่เข้าไปพุ่นน่ะ
เข้าไปทางอบตนั่นเหรอคะ
มันจะคืนคืนทางมาตอนแล้วก็จะมีแยกออกไปแห่งเจ้า
เขาตั้ง
ตีร้านค้าหั่นน่ะ
ร้านค่ะ
ร้านค้าที่ใกล้กู้ชีพกู้ภัยนี่เจ้าที่ตรงแยกนี่
อ๋อ เจ้าเขาต้องตั้งว่าสกัดอย่างก็เจ้า
แถวสกาด
กระต่าย
สกาดใต้
ใต้อ๋อถ้าขึ้นไปบนนี่มีตีแอลอย่างไรก็เจ้า
สักมนนี่มันก็จะมีเป็นหมู่บ้านเป็นโฮมมีโฮมสเตย์อย่างนี้นะเจ้า
อ๋อมีร้านกาแฟมี
ร้านกาแฟจะอยู่ฝั่งนู้นเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ อ๋อบนนี่มันมีเนาะเจ้า
บนบ่มีเจ้า
เอาเป็นสำหรับเป็นโฮมสเตย์เนาะเจ้า
เจ้า
เจ้าเดี๋ยวลองขับรถไปแอวพอขอบคุณเจ้า
เจ้าเจ้า
โอ้ไก่ย่างน่ากินเนาะกำลังย่างแต่เจ้า
เจ้า มา จากสวงบ่มีเมี่ยงดอง <laughs> เมี่ยงดองหมด
โอ้ เมี่ยงนี่มันจะต้องออกช่วงไหนเจ้า
เมี่ยงแต่มันออกทุกช่วงแหละเจ้า
อ๋อเจ้าขอบคุณเจ้า พี่ Sook Sj อดนี่แป๊บหนึ่งได้ไหม ขอถ่ายรูป หอมไก่ย่าง อืม หอมไก่ย่าง ชมบรรยากาศก่อน ไปขึ้นไปต่อเจ้า อันนี้ของเรา ขึ้นไปเจ้าหอมไก่ย่างโคตรเลยนะ ถึงแล้วดอยสกา เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ก็ว่าได้เนาะ
อืม อืม
ใช่เจ้าตลอดข้างทางนี่จะเป็นโฮมสเตย์เลยเจ้า เอฟ ซี มาก็อยากพักแต่ถ้าเราบ่พักก็ได้จะขับรถมาแอวเนาะมาเดินเล่นเป็นหมู่บ้านที่แบบ น่าเดินเจ้าเดินขึ้นดอยลงดอยเจ้า
อืม
อ่าตีพักไม่ปะเลอะเจ้าไม่ต้องห่วงรู้สึกว่าตั้งเพศมันก็จะคิดเป็นหัวเป็นหลังเหมือนกันเนาะเราก็ สกัดกลางเนี่ยนี่ก็เป็นชุมชนเนี่ยหมู่บ้านที่เราหันเมื่อกี้ อ่าวันนี้เราปามา ลัดเลาะโฮมสเตย์ ดอยสกาดเจ้า อ๋อ ส่วนมากก็เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์แต่เนาะโอ้โห ไป
ขึ้นสบายสบาย
รถลันกันขึ้นไปโอ้ นี่ใครชอบแบบแอลแบบ ชุมชนท้องถิ่นน่ะน่าแอลน่ะเนี่ยเนาะ อ่ะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งในภูเขา มาเดินเล่นม่วนขนาดนี้ในหมู่บ้านนี่ก็น่าแอลเจ้า
กาดกลาง
มันไปไหนกันหมดฮะ ทำไร่ทำสวนเหรอ อื อืมบ้านสกาด
ถามว่า
ถามเขาเนาะ
แค่เมี่ยง
สวัสดีเจ้าเปิ้นย่าเมี่ยงกันตัดไหนเจ้า ใครไม่แอว เมี่ยง
เมียง เมียงดองกะ
เจ้า
ที่เขาเนี่ยก็ที่เขาจะจะซื้อก็หรือว่าใด
ที่เปิ้นย่าที่เปิ้นขายกันอยู่ตัดไหนเจ้าอันมันคนละตีกับเจ้า
โอ้จะมาใช้เถอะก็แค่
ดีเมียงส้มที่ไหนก็มีแหละมันมีทุกหลังคา
อ๋อเหรอ แล้วเฮาไปแอวพอที่เปิ้นดองเปิ้นอย่างอี้บ่มีแต่เจ้า
ที่จะเป็นโรงงานมันแต่แต่แต่บ่มีแหละเขาเนี่ย
อ๋อมีเจ้าบ้านเปิ้นยากกันเองเนี่ยเนาะอ๋อแล้วแต่แล้วที่นี่มีขายกับเจ้าอัน
เนี่ยกันเองขายกันเอง
เข้าเข้าซอยหนึ่งเข้าซอยหนึ่งได้ไปแล้วเนี่ย
มี มี มีแต่เลือกเกลือแวนจูมาดอก
อันนี้เป็นอู้อย่างไร
อืม
อ๋อบ้านบ้านบ้านป้ามีขายกับอันเมี่ยง
ขายเป็นถัง
เอ้าเราไม่ได้ขายย่อยเหรอ
บอก
อ๋อแต่เป็นทางแต่ไม่ได้ไปขายเหมือนแบบไม่เอาหน้าดอยสกัดแล้วแบบอยากซื้อไปฝากป้าเขาอย่างเงี้ยเจ้าอ๋อเป็นขาย
อ๋อ ที่เขาขาย ลองไปถามถามพอบ้านที่รถเก๋งจอดอยู่หั่นกะที่เขาขายย่อย
อ๋อ เจ้าอ๋อนี่เป็นอันนี้เป็นห้องหมู่บ้านชุมชนอะไรอย่างลือไทย
นี่ลวก
เจ้า อ๋อ ไอ้หนอเจ้า ขอบคุณเจ้าหน้าแอลเนาะ คนต้องเพศถ้าจะอายุยืนเนาะอากาศดีดีเนาะ ขอบคุณเจ้า
จ้า
อ๋อเป็นชุมชนลวแต่เลย อืม ดอกไม้งามงามค่ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านชุมชนลวนะเจ้า ลวลว
อืมอืม
ไม่สุด อ๋อนี่หมู่บ้านลวเจ้า มันอากาศมันเย็นเนาะดอกมันงาม นี่ ป่าเอฟซีขึ้นสุดบนดอยสกาดไหนๆก็มาละเอาให้มันสุด อ๋อ ข้างบนนี่จะบ่ค่อยมีร้านค้าเนาะ ร้านแบบ
อะไรเมี่ยง
ดอยเมี่ยง ดอยเมี่ยงนี่คือจื่อบ่ได้เจ้าอ๋อ หมู่บ้านงามขนาดที่สุดดอก ลูกอะ ที่พักมีปะเลอะเจ้าบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้น
บ้านต้นตอ
อ๋อบ้านต้นตองโฮมสเตย์ ดอกไม้เนี่ยมันงามแท้เนาะ มันดอกไม้เมืองหนาว มีชุมชนรั่วบ้าน บ้าน อืม มันมีที่ไว้เนาะนี่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนี่บ้านภูทอก เขาดูว่าเป็นบ้านสกาดแต่เป็นห้องบ่ามันเป็นตำบลเนาะ
โรงเรียนสกา
โรงเรียนสกาด ตำบลสกาด เจ้า ก็ต้องเลาะ
อยู่กับป่า
มาแล้วจะต้องลงนะเอามันต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ้า
เขา
อืมโอ้โหโอ้โหสุดยอดลูกพี่โอ้โหวิวตรงนี้งามงามดูภายในหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านเขาขนานแท้ บ้านโอริโอโฮมสเตย์ อืม
สกัด สกัด บูริน
บ้านเกวดอ๋อ อ่านว่าอย่างกะเวด ภาษาลัวะเหรอ นี่ คุณลุงไปไหน อยู่กับธรรมชาติสุดๆจ้ะ อากาศดีพอพอบนท้องฟ้าเหมือนภาพวาดเลย คนกรุงเทพต้องมาแอว อยู่กับธรรมชาติแต่แต่นี่นะ
อยู่ที่จะธรรมชาติ
ระวังรถนะคะ
สกาดบุรี
บ๊ายบาย แล้วตีพักหน้าพัก
เต็ม
อันนี้เต็ม สกาดเหนือ
สุดสะอาด
สกาด
สุด
ไปให้สุด แล้วหยุดที่ อยู่บนที่เขาที่จอดที่อยู่กับอีป้านั่น ป้านั่นกำลังเก็บยา
ที่พัก
เขาไปสุดดอยสกาดแล้วก็วนกลับมา มีกี่หมู่บ้านก็ประสุก
สี่
สี่หมู่บ้านเนาะ
อากาศกลางเหนือใต้ภูของ ภูของภูของภูของ
มีสี่ นี่เป็นเก็บ มีตีเก็บ ด้วยเก็บจอย สกาดสกาดเหนือกลางใต้อีกอะ ไปให้สุดเลยเสาขับรถ